อากิระนิชิโนะอยากแก้มือพร้อมคัมแบ็กเมืองไทยคุมสโมสรไทยลีกธีราทรบอกอองทูเหมือนชนาธิปเมืองทองมีอาวุธลับดันศูนย์หน้าลูกครึ่งไนจีเรียลุยไทยลีก สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มีเรื่องให้พูดถึงหลากหลายประเด็นทั้งเรื่องของอากิระนิชิโนะที่มีข่าวว่าจะคัมแบ็กกลับมาเมืองไทยมาคุมทีมในฟุตบอลไทยลีกทีมยักษ์ใหญ่ทีมหนึ่งมาคุยถึงประเด็นนี้กันหน่อยแล้วก็มีเรื่องราวของพี่อุ้มธีราทรที่มีการคุยกับพี่เจชนาธิปแฟนคลับเข้าไปดูนี่ได้รับรอยยิ้มแล้วก็มีเรื่องของเมืองทองมาฝากกันด้วยนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้านะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าในคลิปนี้มาพูดถึงประเด็นข่าวลือที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับอากิระนิชิโนะนะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่ล่าสุดเนี่ยตามเพจรุ่นพี่ในวงการฟุตบอลนะครับต่างออกมาเปิดเผยว่ามีโอกาสสูงอย่างมากที่นิชิโนะจะคัมแบ็กกลับมาเมืองไทยอีกครั้งมาคุมทีมสโมสรฟุตบอลไทยลีกทีมหนึ่งย่านรังสิตนะครับโอ้โหพอพูดย่านรังสิตมาก็มีไม่กี่ทีมและทีมที่ตอนนี้เรื่องของเฮดโค้ชยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ก็มีทีมเดียวนะครับก็คือแชมป์เก่าอย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดแต่ย้ำอีกครั้งว่าข่าวนี้ยังคงเป็นแค่ข่าวลือนะครับแต่เราลองมาขยายประเด็นข่าวลือนี้กันหน่อยว่าทำไมอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นนะครับ ไล่เรียงกันแบบนี้แล้วกันว่าอากิระนิชิโนะเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยแยกทางกับทีมชาติไทยได้ไม่สวยงามสักเท่าไหร่หลังจากไม่สามารถพาทีมชาติไทยนะครับผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายในคัดบอลโลกโซนเอเชียได้ก่อนโดนสมาคมกีฬาฟุตบอลปลดซึ่งอากิระนิชิโนะพอโดนปลดเนี่ยจากบทสัมภาษณ์หรือจดหมายที่เขาฝากถึงแฟนฟุตบอลชาวไทยเนี่ยเหมือนเขา รู้สึกผิดอย่างมากที่ไม่สามารถพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จตามเป้าหมายและในใจความในจดหมายที่นิชิโนะเขากล่าวอำลาทีมชาติไทยเนี่ย เขายังคงเหมือนอยากจะ อยู่ในวงการฟุตบอลไทยต่อเหมือนเขารักประเทศไทยเหมือนเขารู้สึกอยู่เมืองไทยแล้วอบอุ่นนะครับแล้วก็อยากจะพัฒนาฟุตบอลไทยแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับก็นิชิโนะก็กลับไปที่ญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยข่าวลือเนี่ยมันหนักมากๆนะครับว่านิชิโนะเขาอยากกลับมาคุมทีมในฟุตบอลไทยลีกซึ่งผมถ้าลองคิดนะครับว่าทำไมนิชิโนะเขาอยากกลับมาเมืองไทยอยากกลับมาคุมสโมสรไทยลีกเนี่ยทั้งที่เขาไม่เคยคุมนะครับเขาเนี่ยห่างหายจากการคุมทีมระดับสโมสรมานานมากและสำหรับอากิระนิชิโนะถึงแม้โปรไฟล์ของเขาจะสุดยอดนะครับพากัมบะโอซาก้ายิ่งใหญ่แต่ก็คุมทีมชาติซะส่วนใหญ่และทีมชาติกับสโมสรเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกัน แต่ผมเชื่อลึกๆนะครับว่านิชิโนะเนี่ยเขาอยากจะกลับมาแก้ตัว อยากจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองนะครับให้แฟนฟุตบอลไทยยอมรับ เพราะช่วงที่ผ่านมานิชิโนะโดนวิจารณ์เยอะนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ค้างคาใจของโค้ชอย่างโค้ชนิชิโนะเนี่ย แน่นอนนะครับคนญี่ปุ่นหรือโค้ชระดับอากิระนิชิโนะเนี่ยเขาก็ต้องอยากที่จะมาแก้ไขจุดที่เคยผิดพลาด ผมว่าเขาอยากแก้มือ อยากกลับมาวงการฟุตบอลไทย และอยากพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีดีพอนะครับ และบวกกับผมว่าข่าวเนี่ยมันต้องมีการพูดคุยกันบ้างแหละ มันถึงเกิดออกมา ซึ่งส่วนตัวนะ ผมอยากเห็นเขากลับมาคุมทีมในเมืองไทย ไม่ต้องทีมชาติไทยมาคุมสโมสรไทยลีกเนี่ยแหละ ผมอยากเห็นนะครับ ลองคิดภาพถ้าเกิดนิชิโนะเขาได้มีโอกาสมาคุม BG จริงๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าดูมาก นิชิโนะโปรไฟล์ประสบการณ์พร้อม BG ปทุมพูดตามตรงขุมกำลังผู้เล่น พร้อมมากๆ และผมมองว่าโค้ชง้วนเขาก็ไม่ได้จะรับหน้าที่โค้ชยาวๆ และอย่างเดี๋ยว BG จะมีโปรแกรมฟุตบอล AFC Champions League ซึ่งพวกเขาอยู่ในกลุ่มที่งานไม่หนักมาก เขาพอที่จะมีลุ้นเข้าสู่รอบต่อไปได้ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า BG ก็มีการมองหาโค้ชใหม่เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่านิชิโนะมาจริงมา BG จริงเนี่ย มันน่าสนใจนะครับ ผมบอกเลยว่านี่จะเป็นการ comeback กลับมาที่แฟนบอลชาวไทยตื่นเต้น คุณคิดภาพนักเตะ BG อ่ะมีทั้งดิโอโก้ อิกซานฟันดี้ วิกเตอร์ อังเดสตูเยส มีนักเตะทีมชาติไทยล้นทีม พี่มุ้ยธีรศิลป์ พี่ตังสารัตอยู่เย็น คือช่วงที่ผ่านมา BG ตัวผู้เล่นเนี่ยไม่เป็นรองบุรีรัมย์ไม่เป็นรองแบงคอก แต่มันติดอย่างเดียวคือเรื่องของแนวทางการเล่น หรือวิธีการแท็กติกต่างๆ ที่ใช้เหมือนเดิมมาตลอดจนเริ่มจับทางได้ ผมคิดว่า BG ควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่าง และยี่ห้อ BG เนี่ยถ้าเขาจะสนใจโค้ชต่างชาติเนี่ย เขาก็สนใจโค้ชญี่ปุ่น หรือไม่ก็ทางฝั่งออสเตรเลียแล้วก็สเปน ซึ่งเนี่ยก็เป็นฟุตบอลสไตล์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันก็เกิดขึ้นได้ และอาจจะเป็นดีลที่เหมาะสม คืออีชิไปคุมบุรีรัมย์และได้อิสระในการคุมทีมแบบเต็มที่ดีลนั้นยังเกิดขึ้นได้เลย ผมว่าดีลนิชิโนะกลับมาไทยลีกก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับ และมีสิทธิ์ที่ทาง BG เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำทีมก็ได้ เห็นบุรีรัมย์ประสบความสำเร็จ และ BG อยากจะไปสู้ในระดับเอเชีย นิชิโนะอาจจะเป็นคำตอบที่ดีก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามส่วนตัวเชียร์อยากให้เขากลับมา แล้วลองคิดภาพฟุตบอลไทยลีก มีโค้ชอย่างนิชิโนะปะทะอิชิเจอโค้ชแบนดวลมาริโอยูรอฟสกี้ไทยลีกจะไม่สนุกเหรอครับ สนุกและ BG ผมว่า ได้ประโยชน์เต็มๆถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงย้ำอีกครั้งนี่คือการมโนของผมเองนะครับเราลองมาพูดคุยข่าวลือนี้เพราะว่าเห็นตามแต่ละช่องเขาพูดกันมาเยอะผมก็ลองมาพูดบ้างอยากเห็นเชียร์ลองกลับมาซิถ้าเกิดนิชิโนะกลับมาวางแนวทางวางระบบวิธีการให้กับ BG ได้ผมว่า BG จะน่ากลัวเพราะ BG เนี่ยขาดคนแบบนี้นะครับเพราะตัวผู้เล่นเขามีดีหมดแล้วขณะที่งบประมาณก็พร้อมทุ่มเขาขาดเรื่องของแท็กติกและวิธีการถ้าได้นิชิโนะโค้ชที่มีแท็กติกเข้มวิธีการที่ละเอียดมาก็น่าสนใจรอดูครับแฟนบอล BG คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยอยากได้ไหมหรืออยากใช้โค้ชง้วนต่อลองเข้ามาพูดคุยกันนะครับบอกเลยถ้ามาจริงสนุกสนานแน่ฟุตบอลไทยลีกแล้วผมคิดว่านิชิโนะเขาอยากกลับมาเชื่อลึกๆว่าเขาอยากจะมาแก้ไขข้อผิดพลาดที่ผ่านมาเขาอยากจะทำให้ชื่อเสียงของเขาที่เมืองไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับอีกครั้งเหมือนตอนที่เขาพาทีมชาติไทยเอาชนะ UAE นะครับเพราะว่าโค้ชนิชิโนะซึ่งเป็นระดับเซนเซเนี่ยเขาไม่ยอมให้ชื่อเสียงของเขาด่างพร้อยหรอกเพราะตอนนี้ มีจุดด่างพร้อยคือการที่เขาไม่สามารถพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จถึงแม้กลับมาจะไม่ใช่ทีมชาติไทยแต่ถ้าเกิดเขาพาทีมสโมสรไทยประสบความสำเร็จสู้ระดับเอเชียได้ชื่อเสียงของเขาก็จะกลับมามากในเมืองไทยรอติดตามผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ย้ำอีกครั้งว่ายังเป็นแค่ข่าวลือแล้วผมก็ ลองมามโนให้ฟังแล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันหน่อย จากนั้นไปดูเรื่องราวของเมืองทองกันหน่อยอย่างที่ทราบเมืองทองเนี่ยเจอโควิดเล่นงานนะครับทำให้นักเตะเนี่ยติดและต้องรักษาตัวกันเกือบทั้งทีมเลยและแน่นอนนะครับนักเตะตัวหลักบางคนก็จะออกมาไม่ทันวันที่ 26 มกราคมที่จะมีคิวไปเยือนราชบุรีมิตรผลซึ่งคาดว่าเกมนั้นเนี่ยเมืองทองอาจจะต้องใช้นักเตะดาวรุ่งและอาจจะมีนักเตะตัวหลักบางคนที่ไม่ติดโควิดแต่มันก็น้อยมากๆนะครับทำให้สควอตทีมเมืองทองตอนเนี้ยเจอปัญหานะครับแล้วก็อย่างที่ทราบว่าเมืองทองเนี่ยเขาก็พยายามดันนักเตะดาวรุ่งขึ้นมาเพื่อจะหานักเตะไปแข่งกับราชบุรีซึ่งก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปเห็นใจเมืองทองอย่างมากนะครับและอีกอย่างกฎที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลออกมาบอกว่ายังไงก็ต้องเตะแล้วจะถ้าเกิดไม่เตะเลื่อนอีกเนี่ยจะถูกปรับแพ้ทันทีและกฎเนี่ยถ้าเกิดเมืองทองนักเตะตัวหลักคือไม่สามารถลงเล่นได้เนี่ย ทุกทีมถ้าเกิดเจอปัญหาโควิดเนี่ยสามารถหานักกีฬาทดแทนซึ่งนักกีฬาคนนั้นเนี่ยต้องเป็นนักกีฬาสัญชาติไทยไม่มีสัญญากับทีมอื่นๆและไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับสโมสรใดในปี 2021 หากนักกีฬายังมีสัญญากับทีมอื่นเนี่ยต้องมีหนังสือยินยอมจากต้นสังกัดและจำเป็นต้องดำเนินการขึ้นทะเบียนผ่านทางระบบการจัดการแข่งขันไทยลีกภายใน 12 ชั่วโมงนะครับสมาคมก็หาวิธีแก้ให้ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเมืองทองนะครับได้ให้โอกาส นักเตะจากดาวรุ่งเยาวชนของเมืองทอง แล้วก็มีนักเตะจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ซึ่งก็เป็นพันธมิตรของเมืองทอง มีนักเตะหนึ่งคนที่น่าสนใจที่ถูกดันขึ้นมาซ้อมกับทีมเมืองทองและคาดว่าจะถูกส่งรายชื่อลงเล่นในเกมเจอกับราชบุรี นักเตะคนนั้นก็คือโอลูวาเฟมีนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยไนจีเรีย สูงมากนักเตะคนนี้มีความคล่องตัว แล้วก็น่าสนใจเพราะโอลูวาเฟมีเนี่ย เป็นที่โด่งดังในโลกโซเชียลมานานและแต่ช่วงหลังนี่เขาไปโด่งดังใน TikTok แต่เขาก็ยังคงเล่นฟุตบอลแล้วก็เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับจนมีครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าโอลูวาเฟมีเนี่ยถ้าเทียบตอนอายุ เท่ากับมุ้ยธีรศิลป์ในตอนเนี้ย มีความเหนือชั้นกว่าธีรศิลป์แดงดานี่ครับละโค้ชหลายคนบอกนะในช่วงอายุ 15-16 ปี ซึ่งตอนเนี้ยโอลิวาเฟมีอายุย่างเข้าสู่วัย 19 ปีนะครับเขาพร้อมที่จะเล่นฟุตบอลไทยลีกและก็ได้มาซ้อมกับเมืองทองน่าสนใจนะครับก่อนหน้านี้โอลิวาเฟมีนะครับเคยไปซ้อมกับเทโรมาก่อนแต่ก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับเทโรก่อนที่เนี่ยแหละเมืองทองเขาก็หานักเตะแล้วก็ไปถูกใจฝีเท้าของโอลิวาเฟมีที่ช่วยโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีลงเล่นฟุตบอลกรมพละ 18 ปีกอเนี่ยก็น่าติดตามรูปร่างสูงใหญ่กาชากลากเลื้อยมันมีความเร็วยิงประตูเฉียบคมคือในฟุตบอลเยาวชนเนี่ยโอลิวาเฟมีเก่งมากพอมาในระดับอาชีพเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบก็รอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยตื่นเต้นนะ นี่อาจจะเป็นเวทีแจ้งเกิดศูนย์หน้าคนใหม่ของวงการฟุตบอลไทยก็เป็นไปได้รอติดตามนะครับก็ดูกันว่าโอลิวาเฟมีสุดท้ายแล้วจะมีชื่อหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะมีชื่ออยู่บนมานั่งสำรองอ่ะก็รอติดตามแต่ถ้าเกิดได้รับโอกาสลงเล่นแล้วปรากฏว่าเล่นได้นี่อันนี้ก็ถือว่าฮือฮานะครับก็ติดตามกันก็เป็นกำลังใจให้กับเมืองทองนะครับให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ตอนนี้นักเตะที่เหลืออยู่เขาก็พร้อมลงเล่นแล้วล่ะคือไปเล่นด้วยใจแบบเต็มที่ก็รอดูว่าในวันที่เจอราชบุรีเนี่ยสควอตของเมืองทองจะเป็นยังไงบ้างติดตามนะครับแฟนบอลเมืองทองก็ให้กำลังใจทีมเยอะๆมาปิดท้ายกันที่เรื่องราวสุดน่ารักนะครับระหว่างพี่เจชนาธิปสงกระสินกับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันล่าสุดเนี่ยพี่เจเขาได้ไลฟ์สดผ่านใน IG ส่วนตัวของเขาใช่ไหมแล้วก็ได้เชิญพี่อุ้มมาพูดคุยกันด้วยก็พูดคุยในหลากหลายประเด็นนะครับอำกันไปอำกันมาดูแล้วมีความสุขนะครับไปดูกันได้ใน IG ส่วนตัวของพี่เจชนาธิปพี่อุ้มธีราทรเนี่ยจริงๆเขาเป็นคนพูดเก่งอย่างมากนะครับแล้วก็แซวแบบสนุกมากๆแล้วก็พี่อุ้มเนี่ยได้พูดถึงนักเตะบุรีรัมย์หนึ่งคนที่พี่เจชนาธิปก็ถามไปว่านักเตะคนนี้เป็นยังไงเขาคนนั้นก็คืออองทูนะครับเรียกได้ว่าเป็นนักเตะระดับสตาร์ของทีมชาติเมียนมาที่ปัจจุบันก็อยู่กับบุรีรัมย์แล้วก็เป็นนักเตะที่พี่อุ้มเนี่ยเขา ยอมรับเลยว่านี่คือน้องรักอีกหนึ่งคนในทีมบุรีรัมย์นะครับสำหรับอองทู และพี่อุ้มเขาบอกว่านิสัยของอองทูเนี่ยเหมือนชนาธิปเลย ก็คือเป็นคน friendly คุยเก่ง แล้วก็เป็นคนน่ารักประมาณนี้นะครับ ก็เป็นผมมองว่าพอพี่อุ้มมาพูดแบบเนี้ยทำให้คนเนี่ยรักอองทูเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะอองทูช่วงหลังเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นก็เล่นดีนะครับกับบุรีรัมย์สามารถเปลี่ยนเกมได้ นอกจากนี้เนี่ยพี่อุ้มยังแซวนักเตะบุรีรัมย์หลายๆคนนะครับขณะที่พี่เจชนาธิปก็แซวพี่อุ้มเหมือนกัน เป็น ไลฟ์สดที่ผมไปดูแล้วมีความสุขนะครับ คนดูเกือบ 20,000 น่ะก็ติดตามกันนะครับอ่ะก็พี่อุ้มก็ยังคงติดตามพี่เจชนาธิปเสมอนะครับกับการที่พี่เจไปอยู่กับฟอนตาเล่เขาก็อวยพรให้พี่เจประสบความสำเร็จแชมป์แรกรออยู่นะครับฟุตบอล ฟูจิซีล็อกซูเปอร์คัพในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่จะเจอกับอุระวะสำหรับฟอนตาเล่ติดตามกัน ผมว่าพี่เจเนี่ยเดี๋ยวกักตัวเสร็จ วันที่ 26 ไปเข้าแคมป์ที่โอกินาวาฝึกซ้อมกับฟอนตาเล่มีเวลาซ้อม 2 สัปดาห์กว่าๆก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลงเล่นในเกมฟูจิซีล็อกซูเปอร์คัพก็รอติดตามนะครับแล้วก็สยามสปอร์ตถ่ายทอดสดเหมือนเดิมติดตามกันแบบจัดเต็มนะครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยมุ่งสู่ 100,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ